ครับวันนี้จะมาสอนวิธีการใช้ครีมไขปลาวาฬ The Avenger นะครับ ใช้ขัดเครื่องหนังปกป้องหนังจากสิ่งสกปรกและความชื้นนะครับ ช่วยเติมสีรักษาความสดสวยของหนังให้กลับมาสดใสเหมือนใหม่นะครับ ขั้นแรกนะครับเปิดฝาก่อนเลย เอานิ้วนะครับ นิ้วทา ไม่ต้องเยอะมากนะครับนี่เป็นเครื่องหนังที่เราใช้กันนะครับ ให้ทาบนเครื่องหนังนะครับ ใช้ทาวนๆไปนะครับ ไม่ต้องเยอะมากครับวนไป ทาให้ทั่วนะครับ ทาไปเรื่อยๆครับ จะครบแล้ว พอทาทั่วนะครับ แล้วเราก็แค่ทิ้งให้แห้งนะครับ วางไว้เฉยๆนะครับ พอแห้งเสร็จปุ๊บเราก็สามารถกลับมาใช้ใหม่ได้เลยนะครับ นี่